สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 10 มิถุนายน 2563 ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ซึ่งก็มีปัจจัยหนุนนะคะจากตลาดหุ้นทั่วโลกที่ปรับตัวลงแรงแล้วก็เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมา ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้าน 1,700 ดอลลาร์เราก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,720 ดอลลาร์ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะเป็นผลจากที่จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครในเดือนเมษายนเนี่ยตัวเลขเนี่ยลดลง สู่ระดับ 5 ล้านตำแหน่งตรงนี้บอกว่าต่ำที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2557 อย่างไรก็ดีกองทุน SPDR ยังคงขายทองต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 เมื่อวานขายออกมา 0.88 ตันถือว่าเป็นตัวเลขที่ขายยังน้อยนะคะว่ายังไม่น่าตกใจเท่าไหร่แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าช่วงนี้เขาก็ไม่ได้เข้าซื้อเพิ่มขึ้นอาจจะเห็นว่าความเสี่ยงเริ่มลดลงแล้วนะคะหลังจากที่หลายประเทศก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เริ่มเปิดเศรษฐกิจนะคะรัฐนิวยอร์กเมื่อวานของอเมริกาก็เปิดเศรษฐกิจก็ดูคึกคักกันนะคะ ราคาทองสปอตปิดตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา18 ดอลลาร์เลยนะคะปิดที่ 1,714 ดอลลาร์ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นปิดเพิ่มขึ้นมา200 บาทค่ะปิดที่ 25,350 บาทส่วนราคาทองแท่ง 90.5 ของ Hua Seng Heng ตี 2นะคะปิดที่ 25,400 บาทค่ะ คืนนี้ช่วงตีหนึ่งนะคะเราก็จะทราบผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะแล้วก็ตีหนึ่งครึ่งก็จะมีการแถลงของประธานเฟดนะคะซึ่งประเมินนะคะว่าการประชุมเฟดรอบนี้ เฟดไม่น่าจะมีการออกมาตรการอะไรผ่อนคลายมาเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าก็ดูแล้วก็ออกมาผ่อนคลายอย่างเต็มที่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำ 0% การออกมาตรการ QE วงเงินไม่จำกัดนะคะการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินสูงถึง 2.3 ล้านล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็ช่วงนี้ เศรษฐกิจอเมริกาก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วจากการเริ่มเปิดเศรษฐกิจด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะก็วันก่อนก็ มีข่าวว่าตลาดมีการคาดการณ์ว่าการประชุมเฟดรอบนี้เฟดอาจจะมีการหารือเกี่ยวกับ นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบนะคะซึ่งดอกเบี้ยติดลบก็คือ เห็นจากธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็ใช้ดอกเบี้ยติดลบมาพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำมองว่า ความร้อนแรงอาจจะเริ่มลดน้อยลงนะคะปรับตัวขึ้นมา2วันวันนี้อาจจะแกว่งตัวกรอบแคบลง เพราะว่าส่วนหนึ่งนักลงทุนก็จะรอดูผลการประชุมเฟดแล้วก็การแถลงของประธานเฟดนะคะซึ่งประธานเฟดที่ผ่านมาก็จะเน้นย้ำเสมอว่าจะไม่ใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบนะคะจะ มีการใช้มาตรการ QE วงเงินไม่จำกัดพร้อมที่อัดฉีดสภาพคล่อง เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีการแตกต่างที่เคยพูดมาเท่าไหร่ทองคำมีแนวต้าน 1,720 ดอลลาร์ มองว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะถ้าเห็น 1,720 ดอลลาร์ ถ้าผ่านขึ้นไปได้จริงๆ 1,730 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับ 1,690 ดอลลาร์แล้วก็ 1,680 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเกิด ช่วง วันจันทร์นะคะมีการเข้าซื้อไว้หรือว่าช่วงวันศุกร์เข้าซื้อไว้นะคะวันนี้อาจจะเห็น ขายทำกำไรออกมาทยอยขายทำกำไรที่ประมาณ 1,720 แล้วก็ 1,730 ดอลลาร์นะคะจะเข้าซื้อรอบใหม่ ถ้าเป็น Gold Future ก็ Live Future อาจจะดูประมาณ 1,680 ถึง 1,685 ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน 1,670 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองแท่งถ้าอยากจะเข้าซื้อเก็บนะคะจุดเข้าซื้อเก็บยังมองที่ประมาณ 1,670 ถึง 1,680 ดอลลาร์ก็เป็นจุดที่ปลอดภัยในการเข้าซื้อส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้คาดว่าจะแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเงินดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าลงมา นักลงทุนก็รอดูการประชุมเฟดในคืนนี้เป็นหลัก นะคะเงินบาทก็น่าจะอยู่ในทิศทางปรับเคลื่อนไหวประมาณ 31.25 นะคะถึงประมาณ 31.35 บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ